สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องปูเป้นะคะ ผู้ฝึกสอนบริษัทโตโยต้าท่าจีนกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปส่งท้ายปี 2565 นี้นะคะ เป้ก็ต้องมีอะไรดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ในวันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถทำกินนะคะ แล้วแถมยังอยากลุยได้ด้วยนะคะและวันนี้เนี่ยเป้มีรถที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ปี 2565 นี้นั่นเองค่ะ รถที่อยู่ข้างๆเป้ก็เป็นรถตอนเดียวนะคะ เครื่อง 2.8 ค่ะ แบบ 4 วินขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ และยังเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยค่ะ กับราคาเพียงแค่ 766,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งจะมีความคุ้มค่ามากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนั่นเองค่ะ สำหรับรถตอนเดียวแบบขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์อัตโนมัติคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.8 ลิตรค่ะ แบบ GD Super Power ค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 204 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยทีเดียวค่ะสำหรับการดีไซน์ของรถรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ ไฟหน้าของรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน multi-reflector นะคะ แล้วก็การออกแบบนะคะ ด้านบนกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นวัสดุสีดำนะคะ ส่วนกันชนหน้านะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูดีไซน์ทางด้านข้างตัวรถกันดีกว่านะคะ สำหรับการดีไซน์ด้านข้างตัวรถนะคะ ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ก็จะเห็นเด่นเป็นพิเศษเลยก็คือเขาจะมีความสูงขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ เพื่อให้บ่งบอกถึงว่าเป็นรุ่นโฟวินนั่นเองค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับล้อกระทะนะคะ ขนาด 17 นิ้วพร้อมฝาครอบดุมล้อค่ะ มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะคะ ขนาด 22570 R17 ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ค่ะ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นวัสดุสีดำนะคะ แล้วก็สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้นะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ จะมีสัญลักษณ์ตัวไฮลักซ์แล้วก็เป็น 2.8 นะคะ เพื่อบ่งบอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนั่นเองค่ะ ส่วนมือเปิดนะคะก็คือเป็นวัสดุสีดำคุณภาพสูงค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ช่วงล่างด้านหลังของรถรุ่นนี้ก็คือเป็นแบบแหนบซ้อนนะคะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายรถนะคะ ก็มีสัญลักษณ์ 4x4 นะคะ แล้วก็มีแบบ diff lock เข้ามาด้วยนะคะ เป็นสัญลักษณ์แสดงบ่งบอกของรถรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูดีไซน์ทางด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ สำหรับการดีไซน์ด้านท้ายของรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะมีไฟท้ายเนี่ยที่มีขนาดใหญ่นะคะ สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะคะทำให้รถที่ตามหลังมาเนี่ยเห็นระยะเบรกของเราได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะท้ายกระบะของรุ่นตอนเดียวนะคะ จะเป็นแบบขอล็อกนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดมีการขนของขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายกระบะนะคะ ตรงนี้สามารถใส่ของได้อย่างเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นนับเป็นตะกร้าบรรจุตะกร้าได้ถึง 14 ตะกร้าเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูดีไซน์ทางด้านภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะ สำหรับการดีไซน์ภายในของรถรุ่นตอนเดียว 2.8 4 Wheel เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ก็คือภายในเนี่ยก็คือจะเป็นเบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งเป็นแบบผ้าคุณภาพสูงค่ะ และเบาะนั่งของรถรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบแบกแยกค่ะ แล้วก็มีคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ มีที่เก็บของตรงนี้แยกให้ด้วยนะคะ แล้วก็รถรุ่นนี้เนี่ยมี central lock นะคะ แบบ auto speed door lock ด้วยค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบอนาล็อกค่ะ แล้วก็พวงมาลัยของรถรุ่นนี้เป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นค่ะ เครื่องเล่นเป็นแบบจอสัมผัสนะคะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB นะคะ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเชื่อมต่อกับตัว T-Connect ได้ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อกับตัวรถนะคะ กับสมาร์ทโฟนของเราค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถดูพิกัดรถได้นะคะ ดูประวัติการเข้าศูนย์บริการได้ค่ะ และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีผู้ช่วยส่วนตัวแล้วก็ช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะคะ แอร์นะคะ รุ่นนี้เป็นแบบแอร์แบบ manual นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิตามความต้องการได้เลยค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีกรองฝุ่น PM 2.5 ใส่เข้ามาให้กับรถรุ่นนี้ด้วยนะคะ ถัดมาทางด้านข้างแอร์ตรงนี้นะคะ เป็นสวิตช์โหมดการขับขี่แบบขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ตัว H2 H2 ก็คือเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อด้วยความเร็วสูงนะคะ แล้วก็มีตัว H4 นะคะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อความเร็วสูงค่ะ แล้วก็เป็นตัว L4 นะคะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบความเร็วต่ำค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกใช้ตามสถานการณ์ที่เราขับขี่ได้เลยนะคะ แล้วก็เงื่อนไขของตัวใช้งานระบบ 4 Wheel นะคะ อย่างน้อย 1 เดือนต้องขับทั้งหมด 16 กิโลเมตรด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ ก็จะมี power outlet นะคะ ให้อีก 1 ช่องค่ะ แล้วก็มีตัวสัญลักษณ์ตัว diff lock นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในกรณีใช้ในกรณีที่ว่าเราใช้ L4 แล้วเนี่ยไม่สามารถข้ามผ่านสิ่งกีดขวางหรือว่าถนนที่เราไปได้เนี่ยเราก็จะใช้ตัว diff lock ตัวนี้ให้เขาช่วยได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเกียร์ของรถรุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะคะพร้อมระบบ Sequential Shift ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถปรับเล่นเกียร์นะคะตามความต้องการของผู้ใช้งานได้เลยมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะทั้ง Eco และ Power Mode นะคะอยากขับแบบประหยัดน้ำมันนะคะก็กด Eco ได้เลยอยากได้สมรรถนะที่ดีขึ้นนะคะให้เรากด Power Mode ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มาเยอะมากๆเลยนะคะไม่คิดว่ารถตอนเดียวเนี่ยจะได้เยอะขนาดนี้เลยเนาะแค่นั้นไม่พอค่ะเรายังมีระบบความปลอดภัยนะคะใส่มาให้รถรุ่นนี้เนี่ยอย่างจัดเต็มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นถุงลมเสริมความปลอดภัยทั้งหมด3ตำแหน่งนะคะทั้งทางด้านผู้ขับขี่ค่ะหัวเข่าผู้ขับขี่แล้วก็เป็นทางด้านผู้โดยสารนะคะแล้วก็มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยแบบดึงรั้งกับอัตโนมัติค่ะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคะระบบเบรกป้องกันล้อล็อกค่ะระบบ EBD ค่ะเป็นระบบกระจายแรงเบรกนะคะแล้วก็ยังมีระบบ VSC ค่ะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวนะคะแล้วก็ระบบ TRC ระบบป้องกันการลื่นไถลของรถค่ะแล้วก็ มีระบบ TSC นะคะเป็นระบบที่ควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้ายนะคะแล้วก็มีระบบ HAC ค่ะเป็นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัยเนี่ยมาให้เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมีกี่รุ่นนะคะแล้วก็มีกี่สีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกเลยค่ะ สำหรับรุ่นตอนเดียวแบบขับเคลื่อน4ล้อนะคะก็มีให้เลือกได้กัน2รุ่นนะคะซึ่งจะมีแบบเกียร์ธรรมดาค่ะราคาอยู่ที่ 714,000 บาทค่ะและเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะแบบคันนี้เลยนะคะราคาอยู่ที่ 766,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับสีนะคะมีให้เลือกได้กันทั้งหมด3สีค่ะสีแรกนะคะเป็นสีเทาดำค่ะ Dark Grey ค่ะสีที่2นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ Silver Metallic ค่ะและสีที่3นะคะก็คือสีนี้เลยนะคะเป็นสีขาว Super White ค่ะซึ่งสีขาว Super White นะคะราคาจะลดลงอีก 7,000 บาทด้วยกันด้วยนะคะ สำหรับความคุ้มค่านะคะกับราคาที่เป้ได้แจ้งไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่แพงเลยนะคะกับความคุ้มค่าที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์นะคะรูปทรงให้มีความสวยงามดูบึกบึนเหมาะสำหรับการทำกินนะคะแล้วก็สามารถลุยได้ด้วยนะคะในขับเคลื่อน4ล้อนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะเครื่องเล่นจอสัมผัสนะคะขนาด 8 นิ้วเลยทีเดียวค่ะรองรับได้ Apple CarPlay Android Auto นะคะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยค่ะแล้วก็เครื่องปรับอากาศของเรานะคะรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเราใส่กรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ด้วยนะคะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยของเราเนี่ยมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะเท่านั้นไม่พอนะคะเรายังมีเกียร์อัตโนมัติมาให้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายด้วยเช่นกันค่ะ แค่นี้นะคะไม่พอค่ะเรายังมีระบบความปลอดภัยนะคะ ที่ให้มากับรถคันนี้อย่างจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมเสริมความปลอดภัย 3 ตำแหน่ง ระบบเบรก ABS EBD VSC TRC TSC นะคะ แล้วก็เป็นระบบ HAC ด้วยค่ะ บอกเลยว่ากับราคานี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะรถรุ่นนี้เนี่ยยังให้การรับประกันนะคะ สูงสุดถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเลยทีเดียวค่ะ และยังมีระบบ T-Connect นะคะ ให้มากับรถรุ่นนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นระบบที่ให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ เป็นการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับรถคันนี้นั่นเองค่ะ สามารถดูพิกัดรถได้ค่ะ ดูน้ำมันในถังได้นะคะ สามารถดูประวัติการเข้าซ่อมที่ศูนย์โตโยต้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยส่วนตัวค่ะ แล้วก็มีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมคนใดนะคะ ที่กำลังดูคลิปเป้คลิปนี้อยู่นะคะ และอยากมาสัมผัสรถตัวจริงที่โชว์รูมเนี่ยมาหาเป้ได้ที่โตโยต้าท่าจีนทั้ง 3 สาขาเลยนะคะ สาขาแรกคือสำนักงานใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสักกระเทียมอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ สาขาที่ 2 ค่ะเป็นสาขาสามพรานค่ะ อยู่หน้าปากทางวัดไร่ขิงค่ะ และก็สาขาที่ 3 นะคะ เป็นสาขาพุทธมณฑลสาย 4 ค่ะ ซึ่งจะอยู่ในเส้นพุทธมณฑลสาย 4 เลยค่ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ เป้จะพาไปชมรถรุ่นไหนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้เป้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าและปีหน้าเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ